ตั้งแต่เมื่อวานนี้ใครที่เป็น เอฟ ซี ของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่าจะเห็นภาพการโพสต์ภาพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของพลเอกประยุทธ์พาครอบครัวไปเดินทางท่องเที่ยวที่ต่างประเทศนะครับก็มีภาพสวีทหวานกับอาจารย์น้องด้วยครับ หลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ก ประยุทธ์จันทร์โอชาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ภาพ เป็นภาพขณะที่กำลังยืนทานไอศครีมแล้วก็บรรยากาศสวีทหวานกับภรรยาระหว่างเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยระบุในโพสต์นี้ครับบอกว่าเป็นครั้งแรก ในกว่า สิบ ปีที่ได้มีโอกาสพาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศขอนำภาพมาฝากและหวังว่าจะได้มีโอกาสไปเที่ยวชมอีกหลายๆที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามทั้งในและนอกประเทศและได้มีโอกาสพบคนไทยที่เข้ามาทักทายด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตรไมตรี และถึงแม้ที่โพสต์นี้จะมีการปิดคอมเมนต์ก็ในเพจนี้ปิดคอมเมนต์ไว้นะครับแต่ว่ามีคนเข้าไปกดไลค์เกือบ แปดหมื่น แล้วก็แชร์ไปอีกกว่า ห้าพันสี่ร้อย ครั้งแล้วก็เข้าไปดูแล้วเนี่ยมีคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นกันจำนวนมากนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นท่านนี้บอกว่าคิดถึงคุณลุง บางคนบอกว่าน่ารักมากๆสดชื่นแจ่มใสพักผ่อนเยอะๆนะคะ บางคนบอกเที่ยวให้สนุกลุงไม่อยู่ก็เหงาเหมือนกันบางคนบอกหล่อเท่ smart man handsome ขณะที่บางคนบอกว่ารู้อย่างนี้เอาลุงดีกว่าหรือบอกให้ลุงเนี่ยลงรูปบ่อยๆนะลุงแฟนคลับจะได้หายคิดถึงขณะที่บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์หยอกๆบอกว่าภาพแบบนี้แหละเป็นเหตุผลที่ไม่เลือกลุงเพราะว่าอยากให้มีชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขบั้นปลายแห่งการเดินทางของชีวิตครับ ก็คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกดไลค์กดแชร์กันจำนวนมากทีเดียวนะครับ